ครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้กลับมาพบกับเพื่อนที่น่ารักทุกท่านแล้วค่ะ วันนี้นำสาระความรู้เกี่ยวกับใครก็ตามนะคะ ที่จะไปลงทะเบียน ถุงเงินเป็นของส่วนของร้านค้านะคะ โครงการคนละครึ่งพลัสปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับร้านค้าถุงเงิน ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายนะคะ ที่เพื่อนๆต้องเตรียม ในเมื่อเราเตรียมไปครบทุกอย่างแล้วเนี่ย รับรองครั้งเดียวผ่านเลยนะคะทุกคน เพื่อนๆจะมี App Store หรือ Play Store ก็โหลดถุงเงินเวอร์ชันล่าสุดมาได้เลยนะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตพูดเฉพาะส่วนของบุคคลธรรมดานะคะ เพื่อนๆโหลดเข้ามาแล้วกดเข้าไปในแอปถุงเงินก็จะเจอแบนเนอร์สองอันแรกนะคะ ก็คือรับเงินกับ Point Pay แต่จะไม่เจอคนละครึ่งพลัสนะ จนกว่าจะผ่านขั้นตอนเสร็จสิ้นกระบวนการนะคะ เสร็จแล้วกดที่วงกลม กดเข้าไปก็จะเจอวิธีขั้นตอนการลงทะเบียนสำหรับร้านค้า เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ สำคัญนะคะ โทรศัพท์เพื่อนๆต้องเป็นโทรศัพท์เวอร์ชั่นที่รองรับ สามารถลงทะเบียนถุงเงินได้ด้วยนะ เข้าไปแล้วก็จะมีข้อมูลของการลงทะเบียนสำหรับร้านค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ผ่านกระทรวงมหาดไทยหรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ คุณสมบัติของร้านค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ในแต่ละข้อก็จะแตกย่อยออกไป เพื่อนๆสามารถอ่านและทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับหญิงได้ มันก็จะมีเนี่ยค่ะ ปลีกย่อยมากมาย บุคคลธรรมดาในที่นี้หมายถึงร้านค้า ทั่วไปหาบเร่แผงลอย พ่อค้าแม่ขาย ที่ขายของอยู่ตามตลาดสดตลาดนัดอะไรได้หมดเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นในส่วนของบุคคลธรรมดาที่ต้องลงทะเบียนผ่าน หน่วยงานของกระทรวงมหาดไทย เตรียมเอกสารให้พร้อม แต่ก็ไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยนั่นแหละค่ะ แนะนำว่าให้เพื่อนๆ เอ่อ ไปนะคะ แต่เช้า เพราะว่าธนาคารในห้าง เปิดและปิด ถึงหนึ่งทุ่มเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าไปธนาคารที่อยู่ด้านนอกเขาก็จะปิดเร็วหน่อยประมาณบ่ายสามครึ่งสี่โมงอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าในห้างเขาจะปิดถึงทุ่มหนึ่งนะคะ แต่ละวันนี้เขาก็สามารถรองรับได้หลายร้อยคิวนะเพื่อนๆ แต่ถ้าวันนั้นหมดโควต้าของการรับก็ต้องกลับบ้านนะคะ ถ้าเอกสารไม่พร้อม มีหลายๆท่านนะที่ไปแล้วเอกสารขาดก็ต้องกลับบ้านมือเปล่านะ ทำอะไรไม่ได้นะคะ ต้องไปใหม่ อ่าหลังจากเพื่อนๆอ่านข้อความอะไรเสร็จหมดแล้วในเจ็ดข้อนะคะ ก็กดตรงแบบฟอร์มการสมัครร้านค้าสำหรับกระทรวงมหาดไทย เสร็จแล้วก็จะเจอ แบบฟอร์มนี้นะคะ มีทั้งหมดสองหน้า หน้าแรกก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ รายละเอียดที่เราต้องลงทะเบียนนะ เกี่ยวกับบุคคลธรรมดาของเรานี่แหละ เพื่อนๆอย่ากรอกผิดนะ ถ้ากรอกผิดให้เตรียมสำเนาไว้หลายๆชุดนะ เพราะว่าห้ามมีขีดฆ่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับแผ่นที่สองหรือหน้าที่สองก็จะเป็นส่วนของผู้นำท้องถิ่น ผู้ปกครองท้องถิ่นนะคะ อาทิเช่น กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนะคะ ให้เขาอ่านรายละเอียดด้านล่างนะคะ ตรงกรอบสีแดง เสร็จแล้วลงลายมือชื่อ แล้วก็ขอสำเนาบัตรประจำตัวข้าราชการเซ็นสำเนาถูกต้องมาด้วยนะคะ หนึ่งฉบับ ในหน้าที่สองด้านซ้ายล่างนี้นะคะ หลังจากนั้น เพื่อนๆต้องเตรียมเอกสารของตัวเองนะ ก็คือแบบฟอร์มที่กรอกไปทั้งสองหน้า สำหรับบัตรประชาชน ขีดค่าหมู่กรุ๊ปโลหิตออกด้วยนะคะ บัตรประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนการค้า ถ้ามีนะ แล้วก็รูปถ่ายตัวเองที่ถ่ายคู่กับร้านของตัวเองนะคะ ประมาณ สามถึงหก รูป พิมพ์ใส่กระดาษ เอ สี่ ไปแผ่นหรือสองแผ่นก็ได้ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยหน้าแรก บุ๊กแบงค์หน้าแรกของเรานะคะ แล้วก็สำเนาประจำตัวของเอ่อข้าราชการที่เซ็นรับรองให้เรานั้นแหละค่ะ สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ โทรศัพท์ต้องเป็นรุ่นที่สามารถรองรับการโหลดแอปได้ด้วยนะ ต้องเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด ส่วนใครที่มีซิมจดทะเบียนในเครื่องที่จะไปลงทะเบียนเป็นชื่อคนอื่น ต้องไปทำการแก้ไขที่ค่ายโทรศัพท์ก่อนนะคะ ให้เป็นชื่อตัวเอง แล้วก็เป็นซิมที่อยู่ในเครื่องที่เราจะลงทะเบียนด้วย หลังจากเจ้าหน้าที่รับเอกสารทั้งหมดแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นคนจัดแจงอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วก็ถ่ายรูปหน้าเรา เพื่อยืนยันตัวตน มันก็จะขึ้นแบนเนอร์มาแบบนี้เลยนะคะ พอขึ้นแบนเนอร์คนละครึ่งพลัสขึ้นมาเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปรับสิทธิ์แล้วก็รอรับเงินจากลูกค้าที่มาขายสิทธิ์ได้เลย ก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆทำให้ถูกต้องครบถ้วนตามนี้แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะกลับบ้านมือเปล่านะคะ ได้ลงแน่ๆทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านที่ต้องการลงทะเบียนถุงเงินนะคะของร้านค้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า